สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมา React Special Vlog ของ LAZ one กันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค Special Vlog นี้นะครับผมเป็น Vlog ที่เขาทำตอนที่เขากำลังจะเดบิวต์ เป็นวันนี้ที่รอคอยเดบิวต์ DAYใจของ LAZ one เออ เขาจะทำการเดบิวต์นะครับผมเราก็อยากจะมารู้เนาะว่า เด็กๆแต่ละคนเนี่ย ทั้งหมด ห้า คนเนี่ย เขาจะเป็นยังไงแล้ววันที่ก่อนที่เขาจะเดบิวต์เนี่ย เขาจะมีความรู้สึกยังไง เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราไปเจอทั้ง ห้า คนกันเลยดีกว่าจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
สวัสดีครั
โอ้ย
บ
สวัสดีครับ
แกบีบี last one
Can we be your last one
อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่พักของพวกเราเนี่ยฮะ
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่
เซนทาราแก
โอ้
ทำไมเราถึงต้องมาอยู่ที่นี่เรา
อ่าไดมอนด์
เพราะว่าเราเป็น
ไม่ใช่พรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้าต้องตื่นเช้า
ใช่
อ่า
ไป blocking เวทีนะฮะ
ใช่บล็อกไปต่อยมวยเหรอ
พรุ่งนี้มันคือ
โอ้ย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 
อันนี้เอาอันนี้เอา
โอ้ยเวียนหัวเลยอะ เวียนหัวเลยแป๊บหนึ่ง จูนแบบ
ตื่นเต้น
เดี๋ยว
ไม่เอา
ตื่นเต้น
พรุ่งนี้คือวันเดบิวต์ของเรานะฮะ
โอ้ยพี่โดนนิ้วโป้งผม
ใช่ซึ่งเราจะจัดกันที่เซนโบลาน่าเซนโบเลย
โอ้ยจริงเหรอ
ไม่มีใครสนใจเลยนอกจากว่า ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าพรุ่งนี้
เอาปิดกล้อง
ข้างนี้สิ
เดี๋ยวนะ โอเคตื่นเต้นมาก
ปวดหัว
ตื่นเต้นมากครับ
แบบ ทำไมครับทำไมถึง
นี่อย่างงี้
เออ
ตื่นเต้นขนาดนั้นครับคุณเรา
เพราะพรุ่งนี้เราต้องไปเต้นไง
อ่าแล้วเตรียมความพร้อมมาขนาด
อ่า เฮ้ย
ถ้าต้องไปร้องก็คือตื่นร้อง
อันนี้คือตื่นเต้น
ถ้าต้องไปแสดงก็คือ
โอ้
อ๋อ
กระซิบเบาๆน้องเล่นมุก
เออเป็นไงทุกคนตื่นเต้นวะ
เออ
เขาจะตอบไงวะ เขาจะตอบไงวะ
เออเต้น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 
เอาจริงไหมตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ฉันน่ะยังไม่ตื่นเต้น
อืมอืม
เออฉันไม่ตื่นเต้นตอนนี้ยังยังง่วงอยู่
เหมือนกันเหมือนกัน
ทุกคนเตียงนุ่มมากอ่ะดู
ตอนนี้ตื่นเต้นกับห้องก่อน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยพังแล้วพี่อูจ่ายเงินเดี๋ยวนี้
อุ้ย
ตัดกันครับ
พาชมห้องพาชมห้องพา
เอาไปชมห้องไป
จริงซึ่งตอนนี้ห้องที่เราอยู่มันเป็นแบบ
ชมห้องคือ
มีสองห้องเชื่อมกัน
มีสองห้องเชื่อมกันนี
อ๋อ
่
ซึ่งห้องนี้มีสมาชิกกี่คนมีใครบ้างยกมือหนึ่งสองสามปังปัง
ห้องนี้เรามี เย่
สอง
ปังสามคน
อ้า
สามคน
ไม่ได้
ต่อเจเลอร์ไดมอนด์
แกงนุกทำไมมีปะ
ไม่ไม่ใช่ไม่นับอี
เพราะว่าแก๊งนี้น่ารักทุกคนอันนี้แก๊งหนุบหนับ
อะไร
เข่งหนุบดับ
แปลว่าอะไรวะ
อะไร
ไอ้แบบว่าเออ
เนื้อเยอะเหรออุ้ย
เหนื่อยเยอะ
ไม่เราจะพาไปดูห้องก่อนเร็วอะ จริงๆตรงนี้เป็นหน้าห้องของเรา แล้วเราก็เปิดเข้ามาเป็นห้องน้ำ feel แบบนี้แล้วเราจะอาบน้ำด้วยแสงแบบนี้
เอ่อ
มาก
จริงเหรอ
วันนี้ผม
มองไม่เห็น
เฮ้ย
อุ้ย
ปิดเถอะตกใจแล้วตัวเอง
ปิดปิด
วันนี้ผมล้างหน้าด้วย ลาเนตครับผม
เอ้ยแต่นี่ล้างหน้าด้วยโฟมนมอะมิโน
เออ
แล้วตอนนี้เราก็เดินมาอีกห้องหนึ่งแล้ว
ซึ่งห้องนี้
ซึ่งห้องนี้เป็น
สมาชิกมีใครบ้าง
แตน
แต่แต่
แตน
คือบอกเลยไดมอนด์กินส้ม
ไอเดมอนทำเตียงเลอะแล้วทุกคน
ไดมอนด์
เออดูดิดูดิ
อุ้ย
แล้วดูไม่อาบน้ำแล้วดูเพิ่งไปเต้นมา
แล้ว แล้วดูไปเต้นแล้วถุงเท้าก็ไม่ถอดโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
เหมือนเด็กอะเหมือนเด็กทะเลาะกันอะ
จริงปะ
ตื่นเต้น
ตอนนี้ทุกคนทำอะไรอยู่ฮะ
ตื่นเต้นกับ in-ear ค่ะ
กำลังซ้อมใส่ in-ear อยู่
นี่ดูดิมันเข้ากับสีเล็บมากเลยทุกคน ไดโน่ น้องน่ารักจังเลยไหนมาอวดหน่อยดิ อันนี้อันนี้ก็คือเราถึงแฟนคลับใช่ปะ
ใช่อันนี้คือรักยิ้ม
นี่คือไดโน่
ส่วนนี้คือเป็นต่อ
นี่คือตาอูโยฝู
เฮ้ยเราเป็นสี
อุ้ย
อันนี้เหมือนกันเลย
เฮ้ยเราเหมือนกันเลยนะ
แต่รู้เปล่าตอนนี้เป็นต่อคือเหมือนแบบเป็นสีกลางๆของแต่ละคนเลยนะ
ของตัวเองเลย อะ
ทำไม
ของแกเป็นแดงกับดำใช่ป่ะของฉันเป็นดำขาวเป็นต่อก็เหมือนแบบเป็นสีแบบโทนแดงแบบเบาๆ
อ่า
แกจะพูดว่าไม่เข้ากับชาวบ้านเขา
ไม่ใช่
ใช่
อยู่ตรงกลางไง
เออเอาอะไรไปไม่เหมือนเพื่อน
เออเอาปากกามาวง
หน้า หน้ารอ น่ารัก
อันนี้
ไหน
หน้าแบบ
นี่
พิมพ์นิยม
ไหนลายเซ็
มีลายเซ็น
โอ้ไดมอนด์
สวยนะ
โอ้โอ้โอ้
ลายเซ็น
มันเป็น
อีดาบ
ทำไมดาบ
เวลาทุกครั้ง
ดาบมันคือการหล่อหลอม
เออ
ใช่มันคือการหล่อหลอม
มันไม่ใช่การตีเหรอดาบอะ
มันมันหล่อหลอมไง
มันหล่อหลอม
เออ
หล่อหลอมมันมัน
ช่วยฟังหน่อยฟังน้องหน่อย
มันมันจะต้องมันจะต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะกว่าจะมาเป็นดาบที่แหลมคม
เออ
การเจรไนมาแล้ว
มันไม่ได้มันไม่ได้ตีเหรอเจราไนเพชร
ผ่านการตีอ่ะ
หลอมพี่มันคือการหลอม
เออ
หลอม
มันก็ต้องตีป่ะลูก
มันนี่มันตี
นั่นแหละคือการผ่านเจรไนมาแล้ว
เจราไนมันเพชร บอกแล้วว่าอย่าต้องชื่อเพชร
มันคือไดมอนด์คนเดียวกับที่ฉันคลั่งบนเวทีจริงเหรอ ฮะ <laughs> ฝากไว้ก่อนในอูอีอูอี้จ้า
สวัสดีครับตอนนี้เราก็กินจะหมดแล้ว
โอ้ my god
ตอนนี้เวลา
จะไปต่อทักว่า
วอล์กล่ะ
ตีหนึ่งครึ่งพวกเราหิวมาก
ความยากลำบากของการ
พรุ่งนี้พวกคุณจะเดบิวต์กันพวกคุณไม่หลับไม่นอน
มันไม่มีช้อนส้อม มันมีแต่ส้อมและมีด
เราก็ต้องใช้ความ
มีแค่สองคู่เท่านั้น
ก็คือซ่อมสองมีสอง
อืม
ตาอูใช้มือ
ตาอู ตาอูคือกิน enjoy eating มากอะติดปากไปหมด
เราดูไม่คุยกันเลยเนาะ
หิว
เราดูไม่พูดไม่คุยเอาลมมาถ่ายวอล์กด้วยกันเร็ว
เอาเรามาพูดไง คนอื่นจะได้กิน
เออเอาลมมาพูด
พูดดิ
ฮัลโหลทุกคน
มอน มอนลูก
ก็คือว่า <laughs> ดูสภาพนะครับตอนนี้
เออเจ้าชายเจ้าชาย
ในขณะที่ผม
ฉันขอสถาปนาให้อาออฟโรดเป็นเจ้าชาย
แก้มผมแปะสิวไว้ครับ แต้มสิวไว้ก็เลย
เฮ้ยหน้าใสคุณมีสิวด้วยเหรอครับ
เออ
เช็ดปากด้วยนะพี่
เช็ดได้หน่อยดิ
เรืออะไรอันนี้
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
อ้าวทุกคนเดี๋ยวต่อไปก็ เราคงไปแปรงฟัน ทาสกินแคร์ล้างหน้าเยอะๆกันนอนนะครับ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ต้าอูตื่นมาแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้หน้าไดมอนด์บัง
เป็นการถ่ายวอล์กที่ฉันงงมาก ไม่เห็นหน้าคนพูด แต่เห็นหน้าคนกิน ก็โอเคแค่พายเห็นหน้าไดมอนด์ก็โอเค
เจอกันพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้ใครจะเป็นคนปลุก
เอ้า หกโมงครึ่ง หน้าไม่บวมกันเลยเนี่ย กินก่อนนอน
รู้สึกครับตอนเช้านะ
เออเจเลอร์
เฮ้ย ตื่นได้แล้วมั้ง
ตื่นได้ละมั้ง
ตื่นได้แล้วมั้งน้อง น้อง น้องพี่ว่าตื่นดีกว่าตื่นได้ละ โอ้โหตื่นมาหน้าใสขนาดนี้ใช้โฟมล้างหน้าอะไรเด็ก ไม่ใช่ผมอะมิโน อรุณสวัสดิ์ อะไร อรุณสวัสดิ์มีเด็กคนหนึ่งครับทุกคนมันไม่ยอมตื่นอ่ะ อืมเดี๋ยวว่าน้องพี่
ใครอ่ะ
ตื่นได้แล้ว
มอน
เฮ้ย ตื่นพี่เชษตา
เดมอนไว้ <laughs> ความอินดี้สูง
ตื่น
ความอินดี้สูง
เป็นรุ่นตีสี่
เออเป็นรุ่นตีสี่
แข็งแกร่ง แข็งแกร่งยิ่งนัก เฮ้ยน้อง น้องพี่ว่าตื่นได้แล้วมัน มันหกโมงจะสี่สิบแล้วมอน
มอน
มอนก็นัดเจ็ดโมง
อุ้ยมอนไม่ตื่นจริงอ่ะ
เราจะเจอกันอีกทีตอนมอนตื่นนะครับทุกคน
อ๋อตื่นแล้ว เอ้น่ารัก
Morning
อะไรวะ
Morning
หน้าไม่บวมเลยมอนอ่ะ
เฮ้ยหล่อเลยเว้ยตื่นมาก็หล่อ
เออ หล่อ
ว่ามาพี่แปรงฟันให้
ว้าว One Music
ตื่นเต้นไหมเมื่อกี้นี้ตอนนี้ขึ้นมา blocking
ไม่ตื่นเต้นครับยังไม่ตื่น
ไม่พี่พี่ถามเอารถพี่ถามเอารถ
ตื่นเพราะว่าเราตื่นแล้วมาเต้น
โอ้ยพี่พี่ไม่ได้คิด
แต่ว่า
พี่ไม่อยากถามเอารถแล้วพี่อยากถามเต้าหูแล้ว
เลย
เราไม่เล่นมุกบล็อกกุ้งแล้วเหรอ
บอกกุ้งไม่เล่นแล้ว
อ๋อ
เจเลอร์ เจเลอร์คือพี่ใหญ่เหรอ
ไม่ได้อ่ะก็คือว่าก่อนหน้านี้เราไปบล็อกกุ้งมา
เอ้ย
เฮ้ย
เล่นอีกแล้วเหรอ
เล่นอีกแล้ว blocking เหอะอ่าแล้วเป็นไงพี่
เป็นเป็นวงที่
แล้วไงต่อ
แฟนคลับให้กำลังใจดี
มุกแป๊กเหรอ
อ่า
กำลังใจมาเต็มบอกเลย
อ่า
กำลังใจมาแบบเต็มเต็ม
อ่า
ก็คือเราเต้นทีนึงคือเสียงกรี๊ดดังกว่าเสียงเพลงอีกอะ
อ่า
มีเสียงอันนึงดังกว่าเสียงกรี๊ดนะ
อ่า
ยังยังยัง
คือเสียง
เสียง
ออฟโรดให้ feel แบบคุณชายมากเลยทุกคนเนาะมันดูแบบ ดูแบบน่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูแบบ สะอาดสะอ้าน ดูแบบ ไม่มีพิษมีภัย ดูแบบเป็นเด็กใส่ซื่ออย่างเงี้ย เออ หันกลับมาที่น้องเล็กสิ เดมอนแปลว่าอิสระ <laughs> จริงๆ คือเห็นหน้าเดมอนแล้วคือแบบ คนอะไรโคตรติดเลย
กระทืบเท้าเราท่านเนี้ย
อ๋อ
ไม่เสียงท้องร้อง
กระทืบมันมันมันโกรธใคร
อ๋อใช่
ไม่แล้วเราเขาบอกพร้อมมากก็คือพร้อมกันท่อนเดียวนะ
มา ก็คือเอาจริงๆจังหวะที่เราเต้นผิดอะแบบเราไม่ได้ยินเสียงเพลงไง
ใครผิด
ใครเห็น
ไม่มีผิด
เอา
เอาเอามีพิรุธนะ
ไม่มีใครผิดเลยออฟโรดอะไรออฟโรด
ใครได้ผิด
ไม่มีไม่มี
อ้าว
อ่า
อ่าครับผมหลังจากนี้เดี๋ยวพวกเราก็จะไปพักผ่อนนะครับกินข้าวล้างหน้าล้างตา
เพื่อเตรียมตัวในวัน
นอนนอน <laughs> ตัวนอน
นอนนอนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเดบิวต์นะครับผมตอนเย็นนะครับเจอกันที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับพวกเราทั้งห้าคนนะครับ
<laughs>
พิเศษนี้มีไข่ดาวไหม
ไม่นะกูว่าเนื้อข้าวเยอะ
อ๋อข้าวเยอะ
เขาเล่นมุกอะไรกันเนี่ย
ผมว่าก็นั่นแหละครับ <laughs> เราเจอกันตอนเย็น
ปกติใส่กล่องหรือใส่จาน
นี่ว่าใส่ใส่ถุง
อ๋อ
ใส่ใจ
อ๋อ
ไม่ใส่ห่อมิลงไหลใครขอดู
อะไรอ่ะ
เจอมุกพี่ไป
โอ้ยหัวจะปวด
น้ำใสใส
วงอะไรเนี่ย
อะไรวะ
บาใบลงเออไม่ใช่
น้ำพริกเผาครับ
อะไรอ่ะมอ
เรื่องนี้อาจจะออกไปแล้วเป็นไงบ้างสนุกไหมถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ไปย้อนดู rerun ได้
ครับ
เออแล้วก็ฝาก เอ็ม วี พวกเราด้วยในเพลงเดบิวต์
เสร็จแล้วเหรอ
พวกเรา Taste
อ๋อก็นึกว่าจบแล้วตกใจ Taste me
เอาเสียงถูกหนึ่งสองสาม
Taste me รู้ปากด้วยหนึ่งทีหนึ่งสองสาม Taste me
เออ
เค็มมากเลยไม่ใช่
เออเออแต่งตัวแล้ว เนี่ย
ก็ตอนนี้นะครับ
อุ้ยเขาเปลี่ยน
จนถึงตอนนี้ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าเต็มที่เราอยู่ด้วยกันมาครึ่งปีละ
อุ๊ย
เห็นทุกคนแล้วก็เชื่อมั่นในทุกคนนะครับก็เป็นสิ่งที่
อ้ายไดมอนด์โอ้ยไดมอนด์เป็นบุคคลที่แต่งหน้าแล้วคือแบบ oh my god เซ็ตผมแล้วก็คือแบบ oh my gosh โอ้ลูกไดมอนด์คนเมื่อเช้าหายไปไหนอะ
เป็นถึงแม้ว่าตอนซ้อมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ ตั้งแต่ที่เห็นมาเชื่อว่าทุกคนจะทำเต็มที่บน stage ได้แน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้เต้นกันเอง เราเต้นให้ใครสักคนหนึ่งดูอยู่อ่าก็เต็มที่ทำให้มันดีที่สุดเดบิวต์ครั้งเดียวไปด้วยกัน
สำหรับพี่พี่ขอให้ทุกคนสนุกกับโชว์ enjoy กับโชว์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเต้นผิดพี่ไม่ว่าอะไรเลย ไม่มีใครว่าอะไรเลยไปต่อสู้ๆครับทุกคน
Yes
last one ไหมสักทีหนึ่ง
ลง last ขึ้น one
เออ last one โอเค
หนึ่งสองสาม
last one
เออ
เดี๋ยวพวกเราจะไปที่ stage แล้วฮะ ไปดูกันว่าวันนี้เวทีจะลุกเป็นไฟหรือไม่
มา
เตรียมถังดับเพลิงให้ดีเลย บอกเลย มีท่าใหม่แล้วนะ Just come and test me
เอออุ้ยมันหล่ออ่ะเออมันเออ อุ้ยหุ่นเป็นต่อดีมากเลยอ่ะฉันรู้สึกว่าเป็นต่อคือหุ่นแบบโอ้หุ่นแบบหุ่นแบบพิมพ์มากเลยหุ่นแบบพิมพ์เวอร์โอ้โปรเจกต์เซอร์ไพรส์
ค่อนข้างนานนะครับผมที่เจลทำกว่าจะมาถึงตัวนี้ได้นะครับผมวันนี้เราทำได้แล้ว ขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ เป็นต่อครับ เจเลอร์จากสังกัดแฮนซัมเอนเตอร์เทนเมนต์ครับไดมอนด์เด็กฝึกอิสระครับ
โอ้ไดมอนด์อิสระเหรอ
ออฟโรดครับ สังกัดเอไทม์ยี่สิบหกครับ ต้าอูครับ น้องต้าอูเด็กฝึกอิสระของเรานะครับ
อ๋อต้าอู
เราห้าคนจะทำที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ และก็ชาวเดอะเวทุกคนที่ยอมเหนื่อย
อุ้ยต้าอูกับไดมอนด์อิสระเหรอฉันเพิ่งรู้
แรงอดทนให้รถมา ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนที่โหวตเข้ามาให้อูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคะแนนเล็กๆน้อยๆทุกคนพ่อแม่พี่น้อง รวมถึงไดโน่เองด้วยนะครับ
โอ้ยเป็นต่อ อ๋อ เหนือเมนจะเป็นเป็นต่อไม่ได้นะ โอ้ยน่าไดมอนด์ไดมอนด์อย่ายิ้มดิลูกน่ารักมากเลยอะ ที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นในนั้น
มันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้
โอ้ไอเสื้อไดมอนด์ ละ last last one เนี่ย โอ้ยคุณชาย ไอ้ เขี้ยวอ่ะ ครัวลาไซคอนร่วมแสดงความยินดี โอ้โหตั้งหลายคนเหลือห้าคน แก
เป็นไง
เป็นไง
คุณได้ยินเสียงไหมคุณได้ยินเสียงไหม
อย่างที่เห็นวันนี้เป็นไงบ้างคุณเจล
ผม
โอเคไปต่อว่าไงนะไปต่อ
น้ำลายติดคอ ไม่ใช่ก็รู้สึกดีตื้นตันนะ คิดว่าทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนกันที่แบบรู้สึกแบบมันมันเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้เยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตั้งคือเขาบางคนเขามารอตั้งแต่ตีห้าจนถึงตอนนี้ก็คือแบบเขาใส่ใจเรามากเขารักพวกเรามากเราก็รู้สึกได้ถึงความรักนั้นนะครับผมเราก็จะเอาความรักนั้นมาผลักดันให้พวกเราพัฒนาต่อไปนะครับ
ขอบคุณที่มาเติมความสุขกำลังใจให้กันและกันขอบคุณมากๆเลยครับ
ตื้นตันมากไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดยังไง
อ๋อ บรด อ๋อบรดช่างสะอาดสะอ้านซะเหลือเกิน
ตอนนี้ ข้างหลังอยากให้แพนกล้องไปดูข้างหลังมาก
ดูเป็นคุณชายมากเลย
ตอนนี้
ส่งไปดูหน่อย
นี่ อ่า จนตอนนี้จบงานแล้วทุกคนก็ยังอยู่กับเรานะครับใช่แล้วเราก็เชื่อว่าหลังจากนี้ทุกคนก็ยังคงอยู่กับเราใช่ไหม
อยู่กับเรา ตลอด อ่า
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเราเคยพูดว่าขอบคุณกำลังใจเล็กๆ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่กำลังใจเล็กๆแล้ว
มันไม่เล็กอีกต่อไป
เออมันยิ่งใหญ่มากไดมอนด์เป็นไงวันนี้
ครับตื่นเต้นมากครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรดี แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่มาดูเราในวันนี้นะครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้งานวันนี้จะจบลงไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่จบก็คือสิ่งที่เพิ่งออกมาใหม่
อ่า
นั่นก็คือ
เพลง Taste Me
Taste Me ฝากความหา Taste Me ด้วยนะ
ไปปั่นวิวกันด้วยนะ ในสตรีมมิ่งด้วยนะ
เออภาพประกอบการปั่น
ในแอป T-Pop ด้วยนะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ React Vlog Debut Stage Special Vlog ของ LAZ one นะครับผม คือตอมอไม่รู้ว่าตอมอพูดอะไรไปบ้าง แต่ทุกอย่างออกมาด้วยใจของตอมอนะครับผม สิ่งที่เราอยากจะบอกน้องๆเลย มันอาจจะช้าแหละ แต่เราขอแสดงความยินดีด้วยกับ LAZ one นะครับผม จากรายการ Last Icon ทุกคนนะครับผมเป็นอะไรที่ เฮ้ย รู้สึกยินดีมากจริงๆนะครับผมได้ ห้า คนที่มาจากรายการ Survivor อ่ะ มันมีแฟนคลับรอ support เยอะอยู่แล้วนะครับผมเราบอกได้เลยว่า ห้า คนเนี่ย จะต้องไปอีกไกลแน่ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ แล้วมีค่าย support ดีๆ อย่างค่าย One Music เนี่ย oh my god One เลยนะ One เออ รอเลยปังปุริเย่แน่ๆนะครับผมวงการ T-Pop เนี่ยจะเดือดมากแน่ๆ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้จนถึง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตลอดไปนะผมตรงใช่อย่างนั้นนะครับผมวันนี้การ React ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับสุดท้ายนี้นะครับผมใครอยากให้ตอมอ React อะไรอีกสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เยอะๆเลยนะครับผมสามารถไปฝากไว้ในกลุ่ม Open Chat ได้นะครับผมเดี๋ยวตอมอฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้าวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อันยอง